สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 1-17 กุมภาพันธ์ ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกุมค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ให้พลังใจตัวเอง เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ แม้วันนี้เราจะอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ จงสร้างพลังใจให้กับตัวเอง จงรักตัวเองแล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ แม้กระทั่งคนที่มีความสุขก็จงประคองความสุขให้ไปตลอด มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกุมประจำวันที่ 1-17 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หัวหน้างาน เกี่ยวข้องกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของเกณฑ์การงานการเงินความรัก บุคคลนี้จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน การติดขัดขัดสน ลูกหนี้ไม่เป็นดั่งใจ ลูกหนี้ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ หรือช่วงนี้เกณฑ์การเงินไม่ได้ดังเป้าหมายที่คาดหวังค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจ เหมือนไพ่สองดาบบ่งชี้ทางที่คุณต้องเลือกต้องเดิน จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆเสมอไป แต่บางทีเวลาที่โอกาสมา มันอาจจะถาโถมเข้ามาหลายทางหลายด้าน เพราะฉะนั้นจงมีสติในการตัดสินใจในการเลือกที่คุณต้องการค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจเมื่อได้เลือกไปแล้วค่ะ คุณจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค หากมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บางครั้งลองติดต่อมหาเดวีบางทีอาจจะนำทางให้คุณก้าวผ่านหรือชี้ช่องทางให้คุณก็ได้ค่ะ ยังไงก็ตาม วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คุณจะได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ โดยเฉพาะเพศหญิงที่อยู่ใน ลัคนาหรือราศีกุมค่ะ อาจจะพบเจอคนรู้ใจค่ะ แต่อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น บางครั้งรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจค่ะ ระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แม้กระทั่งความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจก็ตาม ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือเขามีความลับในบางอย่าง หรือใครอีกคนที่ซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นดูให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะทำในบางสิ่งบางอย่างค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระที่ต้องทำต้องจัดการ ช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ แม้กระทั่งคนที่มีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้มีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น ไม่มีเวลาให้กัน เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าจะ เป็นแบบนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ก็คือพยายามที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่ะ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า บ้านรถที่ดินเงินทองที่คุณกำลังจะได้เข้ามาค่ะ แต่ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ เป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งที่จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์การล้มหมอนนอนเสื่อขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ คนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปไม่ค่อยเหลือเก็บ ช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุนและเป็นไปได้ที่การลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ หากคุณที่จะเริ่มต้นกิจการทำกิจการลงทุนเป็นไปได้ที่คุณจะประสบความสำเร็จแค่ ขอโทษค่ะ จะประสบความสำเร็จค่ะ เกณฑ์ของความรักระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกุมประจำวันที่ 1-17 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แต่ให้ระมัดระวังเป็นรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า รักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ ช่วงนี้มีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่าง หรือจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เพราะฉะนั้นหาเวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา หาความผูกพันเหมือนที่เราเริ่มต้นรักใหม่ๆ ถึงแม้จะเป็นเนิ่นนานแล้วก็ขอให้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน บริวารไม่เป็นดั่งใจ บริวารจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แต่ยังไงก็ตามคุณจะได้ผู้ใหญ่คอยประทับค้ำชูคอยช่วยเหลือค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้โชคลาภก็ขอให้เบาๆลง เพราะอาจจะมีเงินจะได้เงินที่ไม่เป็นดังใจ แต่อาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าเข้ามาทดแทนค่ะ ระมัดระวังการใช้จ่ายในเรื่องของเกณฑ์การเงินด้วยค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดีแต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ระมัดระวังการล้มหมอนนอนเสื่อความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ